สวัสดีเพื่อนๆชาว Sor phattanachai ครับวันนี้ผมถ่ายวิดีโอมาฝากนะครับ คู่นี้เป็นการพบกันของก้องไกร วิสุทธิ์รังษีอะคาเดมี่ครับเจอกับฟ้าคะนองโตโยต้าระยอง นะครับก้องไกรแดงครับฟ้าคะนองน้ำเงิน คู่นี้ชกกันที่พิกัด 105 ปอนด์นะครับแต่ว่าเอาจริงๆก็น่าจะประมาณ 108.7 อะเมื่อเช้า มาดูฟอร์มหลังของก้องไกรครับก้องไกรก็ล่าสุดก็ชนะคะแนนนะครับ2ฟอร์มหลังนะครับชนะคะแนนเสาเอกนะครับเอกมีชัยแล้วก็ชนะน็อกยก2ครับฉมวกเงินอบต.กัมพีนะครับ ส่วนฟ้าคะนองเองก็ แพ้คะแนนหนุ่มเทพปอเพชรไข่แก้วครับแล้วก็มาชนะคะแนนดังจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยอตกแห่งนี้ครับ ไอ้รองเป็นต่อ 3-2 ครับแดงเป็นต่อ 3-2 แดงเป็นต่อ 3-2 แดงเป็นต่อ 3-2 5-3 รอง มาแล้ว แย่งกันต่อแดงครับแย่งกันต่อแดง เอาแดงต่อ 2-1 ครับเอาแดงต่อ 2-1 แดงต่อ 2-1 5-2 รองครับเอาแดงต่อ 7-4 2 รอง มาแล้วครับ นี่แดงตี แดงก้องไกลครับน้ำเงินฟ้าคะนอง ฟ้าคะนองก็มวยฝีมือทั้งคู่นะครับมวยฝีมือทั้งคู่ น้ำเงินนี่จะมีเข่าเสริมมาหน่อยครับนี่ฮะออกมาโอ้โห ยืนมวยเก๋าเชียว เสมอเงินครับเสมอเงิน ทำไงฟ้าคะนองจะโอ้ฟ้าคะนองโดนก่อนครับก้องไกลเตะขวา ก้องไกลเตะขวาอีกหนึ่งดอก นะครับมีหมัดครับ ฟ้าคะนองออกก่อนนะครับนี่ครับออกแข้งขวาครับนี่ฮะ นี่ฮะ โอ้ยออกขวาได้ดีนะครับ อะไรวะ เอาแล้วครับเอาแล้ว มวยเด็กๆครับมาดูฝีมือหน่อยครับต้องบอกว่า น่าดูครับน้ำเงินนี่จัดจ้านเลยครับ แดงพยายามเข้าไปต่อยหมัดนี่โดนหมัดครับ นี่แดงตีเข่าน้ำเงินต่อยหมัดครับ โอ้ยผากมั่วเหรอผมผากมั่วเหรอ ก็วาจาใดไม่สุภาพนะครับหรือว่าคำพูดใดที่ไม่เหมาะสมก็ต้องขอโทษขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอ้ยแดงเดินบทใหญ่เลยครับ นี่ฮะตีเข่าน้ำเงินเตียบขึ้น แดงมีศอกนะ แลกกันคนละแข้งครับ หมดยก2ครับโอ้โหน่าจะสนุกแล้วแหละมวยคู่นี้ ยก3ครับยก3ราคาพลิกกันสนุกเลยครับ พลิกไปพลิกมาก็แดงต่อ 11-8 3-2 รอง แดงดูเหมือนแรงดีฮะแรงดีนะแดง นี่ฮะตีเข่าครับ โอ้แดงแรงดีมาก เพิ่งยก3เองครับเดี๋ยวดูไปก่อนครับ นี่ฮะตีฮะบอกแล้วฮะน้ำเงินมีเข่าด้วยครับฝีมือมีเข่าครับ ตี ตี แดงนี่เหมือนจะยังแข็งแรงอยู่แต่ว่าไล่คงไล่แขนแล้วเนี่ยฮะโดนตีอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ นี่ฮะมีแรงนะแดงมันมีแรงนะ แต่มันแค่ไม่ได้ตี นี่ฮะตี โอ้โห มันแก้ลูกเข่าแบบนี้วะ ราคาอยู่เงินนะครับราคาอยู่เงินไอ้เงินต่อ213รอง เงินพยายามเดินเข้าหาครับยก4เดินมาพยายามจะตีเข่าตี น้ำเงินตีโอ้โหตีซ้ายตีซ้ายตีซ้ายโดนศอก น้ำเงินตีขวา แดงเตะขวา น้ำเงินเดินเข้าหาเข้าไปอุ้มล่างครับอุ้มล่างแล้วก็ตีแดงตีขึ้น น้ำเงินพยายามพลิกตี เอาละครับวัดวงในกันแล้ว แดงตีแล้วค่ะ หมุนมาน้ำเงินตี โอ้โห มวยเด็กๆแบบนี้อนาคตไกลเนี่ย เอ้า ยังวะ เฮ้ยคือเขาโอ้ย ก็ไหวแล้ว น้ำเงิน20ต่อน้ำเงิน20ต่อ โอ้ มวยเข่าครับนะครับ ไม่สู้เข่านะครับ เนี่ยทำอยู่ฝ่ายเดียวเลยฮะแดงมาแล้วเว้ย ต่อยหมัดดิแดง โอ้ยกรรมการตีลังกาครับหมื่นถลายลงไปครับ กรรมการคิ้วแตกกรรมการคิ้วแตก โอ้ โอ้เดี๋ยว ต่อครับยกที่ 4ตอนนี้ก็มีแผลแตกแล้วนะครับสำหรับกรรมการ แดงเดินเข้าหาครับ แดงให้แก้ต้องแก้หมัดนะ เนี่ยเข้ามามันจะมาปั้มเข่าแล้ว นี่ฮะโดนน่ะ โอ้ย ลองดูลองดู ถ้าสู่เข้าได้ก็ชนะละแดงเลยนะครับ ตี โอ้ยน้ำเงินล้มลงไปโดนหักครับเนี่ยแดงมันมีแรงนะ แต่มันเหลี่ยมมันไม่ดีเลย ไอ้ เอาศอกมาแล้วครับ ต้องแก้อย่างนี้แดงต้องแก้ด้วยหมัดแก้ด้วยศอกนะ เงินพยายามเดินตีเข่าครับ ขออย่างเดียวเงินอย่าแตกนะขออย่างเดียว ตี ตี ยืนอยู่จะจ้องจ้องครับน้ำเงินก็รอดักจังหวะแล้วครับแต่ว่าพี่เลี้ยงเงินนี่ยังสั่งให้เดินทำอยู่ ต่อยหมัดต่อยหมัด ไอ้ ตีนะตีนะแต่ราคาไม่มานะราคาไม่มา เงินยังต่อ15นะเงิน15ต่อเงินเอา15ต่อ เอ้ย
ไม่เขียนข่าวไม่ได้เป็น ทำไงดีวะ
ผมมี
ราคาเท่าไหร่วะเนี่ย
15ต่อเงิน น้ำเงินเอา15ต่อครับน้ำเงินเอา15ต่อ20รองครับ 30 ลองครับ30 ลอง ครับ ก็ดูได้เหมือนเดิมครับทาง YouTube Sor phattanachai ครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับเดี๋ยวถ้าผมมาเวทีผมจะถ่ายคลิปแบบนี้ไปฝากครับส่วนตัวจริงๆปกติคู่หนึ่งไม่ค่อยถ่ายแต่ว่าผมเผอิญติดตามฟอร์มของเจ้าฟ้าคะนองโตโยต้าระยองอยู่นะครับก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายคลิปน้องเก็บไว้แล้วกัน คือจริงๆแดงถ้าจะเอาตัวนี้ผมก็ต้องเอาหมัดแล้วครับต้องเอาหมัดเอาศอกแล้วเพราะว่าหมัดศอกมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ต้องไปต่อยหมัดนะครับต่อยหมัดตีศอกแล้ว กรรมการแตกนะ
ฮะ
กรรมการแตกโดนศอก
จริงเหรอ
น่ะถ้านั่งก็นั่งตรงนั้น ที่ผมบอกว่าขวดน้ำไปวางไว้อ่ะ นั่งขวดน้ำผมแล้วก็ไอใบกระดาษผมเอง ก็เดี๋ยวลงไปตรงนี้
ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ชัดกว่า
ตรงนี้ก็สบาย
แล้วเวลามวยต่อยเสร็จแล้วเราลงไปดูนักมวยทางไหน
นี่แหละ
ลงทางนี้อ่ะ
ปกติผมจะอยู่ข้างในแล้วผมก็จะเดินออก แต่ว่าบางคู่ผมมาถ่ายผมก็อยู่ข้างบน เพราะว่าถ่ายตรงข้างเวทีเดี๋ยวตากล้องอะไรเงี้ย แล้วมันได้โผล่ในถ่ายทอดสด ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับน่าจะไม่มีอะไรแล้ว ก้องไก่นะครับแดงก้องไก่ครับน้ำเงินฟ้าคะนอง ราคานี่จ่ายตังค์กันไปแล้วครับตอนนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับต่อขาด เห็นบอกอย่างนี้เอ้ยจ่ายตังค์การเล่นพนันเอาจริงๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับก็คือเวทีมวยนะครับแต่ละที่นะครับจะเปิดอนุญาตให้เล่นการพนันแบบเงินสดนะครับถือเป็นการพนันถูกกฎหมาย สองอย่างมั้งของประเทศไทยก็คือมีสนามม้าแล้วก็สนามมวยนะครับที่เปิดให้เล่นการพนันแบบถูกกฎหมายนะครับ อ่ะแลนเซิร์นเหรอน้ำเงินนะ เอา ยอกแยกยอกแยกยอกแยก นี่ครับน้ำเงินครับฟ้าคะนองโตโยต้าระยอง